ทำไมเลื่อนเป็นอย่างนั้นวะ
มันเหมือนเอาอะไรมาแปะ
แรงมาก
<laughs> เหมือนเอาอะไรมาระบายละเลงอ่าก่อนที่เราจะเริ่มนะครับผมมาดูเสร็จโอ้โหเสียง โอ้ โห เฮ้ยถือว่าเสียงเสียงโคตรดังเลย
ปึ้งปึ้ง
เสียงทวิตทวิตว่าทำไมมันปรับ resolution กูต่ำแท้เข้าที่
เฮ้ยทำไมมันมี เอช ดี อาร์ ด้วยเอา เอช ดี อาร์ ออกเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวจอพี่มันรับ เอช ดี อาร์ ด้วยเหรอวะหรือว่า
อ๋อมันมันมันนี่มัน fix ไว้แล้วอะ shadow เงา
ใช่นะอันเนี้ยกูว่า ปรับให้มันเป็นไม่ไม่มันไม่ถ้าปรับงั้นกูว่าน่าจะพัง
ทำไมมัน
เอช ดีอาร์
เฮ้ย
ไม่พี่ไม่น่าจะลองพี่จอพี่เห็นรองรับ
มัน
เอช ดี อาร์ กูว่าใช่นะ
ไม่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 แน่ใจเหมือนกันแต่มันล็อกให้แล้วอ่ะ มันห้ามนี่เลย
ไม่เกี่ยวนะไอ้ เอช ดี เอาจริงเหรอกด เอช ดี อาร์ เอาออกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้
เหี้ยเหรอเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้
เออเดี๋ยวลอง เอ้ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านผมในหมอรักเกิดจากการเกมที่ผมแล้ววันนี้ก็จะเกมที่มีชื่อว่า Chucky the Killer Doll นะครับผมเป็นเกมเดียวเขาเล่นเกมนี้จะมาแคสกันในวันนี้ครับผม เกมนี้ไม่ได้เรื่องไปครับผมสาวลินเสือบ้างนะครับ
อ่ามันในหน้าเกมมันเป็นภาษาโปรตุเกสอะ
อ่ะ
เกมนี้เป็นเกมไม่รู้โปรตุเกสหรือบราซิลเพราะมันใช้ภาษาเดียวกันไงเออ
อ๋อ
เอาว่าเป็นเกมในแถบนั้นแล้วกันแล้วก็
อ่าอ่า
ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรก็ดีชักกี้จบไอ้เหี้ยเพราะมันเป็นภาษา
ประมาณนั้นแล้วกันเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักนะครับผมเจ้าตุ๊กตาผีนะครับตุ๊กตาปีศาจวูดูที่ชื่อว่าเจ้าชักกี้นะครับผมก็มีหนังหลายภาคนะครับผมอ่ะคงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากมายกับเจ้าตัวนี้ก็น่าจะเคยดูเคยรู้กันอยู่แล้วนะว่ามันคืออะไรนี่ The Killer Doll นะครับผมฆาตกรตุ๊กตานะครับแต่นี้มันมาทำเป็นเกมนะครับผมเลยเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะทำออกมาได้น่ากลัวและหลอนขนาดไหนเหมือนในหนังไหมก็ไปดูกันเลย New Game โอ้มีโอ้โหตัวเลื่อยอีกแล้วนะครับผมเอาเป็น normal ก่อนละกันนะครับเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับเราจะไม่ไปจัด very hard นะครับผมเอา normal ให้รอดก่อนนะจ๊ะโอเค ก็หวังว่า หวังว่าจะไม่เหมือนกับเกม ที่แล้วนะไอ้ Triple Hill โอ้มี cutscene นะนายจะเป็นเพื่อนฉันแต่
โอ้ยอย่างดังเลยเฮีย
โอ้ดังดังจริงดังจริง
ดังอย่างเงี้ย
บางทีก็ดังเกินนะ อ๋อแล้วมึงตัด sound กันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ คือ โอ้ยผมผมว่าดังไปผมว่าดังไปเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องปรับ
โอ้เบเกอร์ไง
ลำโพงจะแตกอะคือแบบเสียงแม่ง โอ้โหดังดังเกินดังเกินโอ้โหขนาดเบาแล้วปรับแค่หกเปอร์เซ็นต์ มันยังดัง อ่าอ่าประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วกันอ่าโอเคครับตุ๊กตากู๊ดกายนะครับผมเป็นชื่อ
มันหาย มันหายหายจากกล่องไปแล้ว
อ๋อนะฮะ Is your best friend forever นายจะเป็นเพื่อนฉันตลอดไป อ้าวแล้วแล้วแล้วเราจะทำอะไรอ๋อตุ๊กตาหายทำไงดี
ไปห้องน้ำ เ
ทำไงดี
เมื่อกี้บอกให้ไปนะ basement หรือห้องน้ำหรือ bathroom เหรอ
ไม่รู้
อ่านไม่ทัน
เฮ้ยอะไรอ๋อรูปนะครับผม โอ้มืดมากตุ๊กตามันน่าจะเริ่มแบบว่าหาวิธีฆ่าเรานะครับผมเป็นตุ๊กตาผีนะครับฆาตฆาตกรนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงอย่าทำออกมาเสียนะหนังเขาออกจะดีโอ้ อยู่ดีก็มี sound แล้วโอ้ อ๋อตุ๊กตาครับเดี๋ยวมันกลายเป็นร่างฆาตกรแล้วอะมันไม่ใช่แบบตัวธรรมดาดูดูหน้ามันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะ อ่าอุ้ยใช้กุญแจสองดอกเพื่อเปิดเลยเหรอ
ต้องใช้ ผมบ้านนี้
พ่อ คุณดู มึงเดี๋ยวคุณเอากุญแจมาเปิดมันเป็นที่เลื่อนไม่ใช่เหรอไอตัวล็อกแล้วมึงจะเอากุญแจมา ไขน้ำ เพื่ออะไรมันเป็นกุญ มันเป็นล็อกกรอย่างงี้มันไม่ใช่แบบไขบ้าเอ้าอ๋ออันนี้เอ๊ะอะไรวะคุณคุณนะเนี่ยหน้าเงี้ยมันเหมือนในหลอดฟาควอดเออเช็คอะหลอดฟาควอดอะไอ้นั่นอะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เบรกอะ บางคน
นะนะโยงถึงเช็คได้อีกแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเปิดปิดไฟนะครับผมไฟดับ แย่จังเลย
อ๋องั้นต้องไป
ambient
basement แล้วป่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าไฟดับหมดอะ basement แล้วมั้งเงี้ย
อ๋อไปไปไปที่เอเปิด ระบบไฟแต่ ambient น่าเกลียดมากคือแบบมันทำเสียงจนมันแตกอะเสียงแตกอะเสียง ambient มันอะอะไรอะอุ้ย ฮะ
อุ้ย
หนึ่งเก้าไอ้เชี่ยมี
รหัสอีก
puzzle หนึ่งเก้านะครับ ก็ต้องแบบคอยคลิกพวกรูปได้อะไรอย่างงี้เช็คด้วยเผื่อมันจะมีรหัส อ่าแล้วจะหากุญแจหรือจะหารหัสอะไรก่อนดีมันโอ้ยงงหมดแล้วโอ้ถือว่ามีหลายหลายที่เหมือนกันในบ้านหลังนี้ บ้านหลังใหญ่โตอ๋อน่าจะทางนี้ไปดูเจ้า generator เปิด generator นี่ไงเออเอออย่างน้อยมันก็มีบอก บอกแค่ตรงนี้ เปิด
ต้องหาฟิวมาใส่แล้ว
Y หาฟิวอ๋อ
เฮ้ย
อ้าวก็น่าจะติดแล้วหรือเปล่า
อืม
น่าจะติดแล้วแหละแต่ว่ามันมันมันกระพริบ โอ้มีทาง หาต้องหาอะไรมานี่กับกุญแจตรงนี้โอ้โหมีกี่ภารกิจวะเนี่ย
เหมือนที่ล็อก
อ่ะนะภารกิจก็น่าจะเริ่มแล้วล่ะเพราะว่าเราเปิดไฟแล้วนะอ่าไฟ
อืม
มึงคานแบบ ฮะ
เข้าไปหน่อยเถอะ
ตุ๊กตาหรือผีเนี่ย <laughs> มันคานแล้ว what ต้นเชี่ยอะไรเนี่ย
เหมือนกล้วย
แล้วแล้วแล้วดูก้านมันเฮ้อ
ไอ้กล้วยหรืออะไร
เฮ้อดู
เฮ้ย
โอ้โหโคตรหลอนเลยหลอนยิ่งกว่าผีอีก อ่าเปิดไฟได้แล้วก็
ไม่กดแท็บดูแบบ
โอ้
objective เลยได้ป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้กดอะไรดูไม่ได้วิ่งก็ยังไม่ได้เลยโอ้อ๋อ ท่านหลอดท่านหลอดจะหาอะไรก่อนดียังหาอะไรไม่เจอสักอย่างเลยเนี่ย ซ่อนอยู่ตามไหนเปล่า เป็นเกมที่ที่ต้องแบบโอ้ โอ้โห มานั่งทำอะไรตรงนี้ฮะมีเลือดด้วยนะครับเลือดหรืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันดูแบบเหมือนใครทำสีหกโอ้มีทางขึ้นอีกเหรอเนี่ยอันนี้ล็อกนะเอายังไงดีล่ะทีนี้ ไอ้นี่ก็ล็อกไอ้นั่นก็ล็อกลงไปข้างล่างกันดีกว่า ฮะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
โอ้มี check item parent room
อ่าของ พ่อแม่
อ่าที่มันที่มันล็อกมั้งโอ้มีรถด้วยนะครับจะขับรถออกไปหนีหนีออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
เป็นเด็กนะเนี่ย
เออขนาดเป็นเด็กนะเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะ unlock ครับ โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหคนหรือหุ่น ฆ่าตอนนอนอ่าแค่นั้นครับ เหมือนจะหลอนเหมือนจะหลอน
เหมือนจะหลอนแต่โพสท่า
แต่มันไม่รู้สึกอะไรเลย ดูสิ อู้นะครับ
ไม่นอนแล้วคนยิ้มไอ้นั่นตาขาวไปแล้วนะคุณพ่อ
<laughs> ตาเหลือกแล้วนะสงสัยจะทรมาน นะมีเลือดมีอะไรด้วยโอ้ตายคาผ้าห่มอ่ะคิดดูกำลังนอนอ่ะ เออมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง นะครับบ้านนี้ไม่มีอะไรอยู่ในลิ้นชักเลยสักอย่างนะครับผมบ้านออกจะหรูนะครับอันนี้ก็กุญแจ อะไรเอ่ยอ๋อฮะ
ตลาดดีของ
ห้องไอไอที่มันล็อกสองชั้นอ่ะสองคีย์แต่เราได้คีย์เดียว ไอสัตว์ตกใจโอ้โหดูหน้าดูหน้า
เป็นเสียงเสียงเพลง
ไก่โอ้ เดี๋ยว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 
ไหนอะ
จะไปไหนเดี๋ยว โอ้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 มึงอย่า
ไม่ไม่ ไม่
แน่ อะ
เอาเอาบักบักก็ทำไมบักแล้ว
โอ้ ยแม่งฉลาดอยู่มันฉลาดอยู่แต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว
โอเคต้องหาอีกทีนึงต้องต้องวิ่งหนีหาไปเรื่อย
เลยเลยหนึ่ง อื มเฮ้ยมึงมาวางตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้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 ยังไงยังไงยังไง
เอาไอ้ที่เรามองไม่เห็นเฉย
แค่นี้มึงมองไม่เห็นกู มึงเป็นตุ๊กตาชักกี้ที่แบบโง่มาก เปิดแล้วอ้าวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูเจออะไรแอต
ข้างบนข้างบนข้างบน attic ข้างบนข้างบน
แอตติก เอะข้างบนสุดนะไอห้องใต้หลังคา
อืม
โอเค unlock ไปเลยปิดประตูด้วย อ่ะหาต่อครับหาต่อฮะเออโอเคอย่างน้อยมันก็ยังพอง่ายอยู่เพราะกุญแจอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยลงรถอันที่สอง
ไม่มีอย่างอื่นแล้วมั้ง
เอออย่างอื่นคงไม่มี อ่ะเอ้ยนี่อะไรอ่ะมันมีตัวเลขอ่ะ
หนึ่งเก้าแปดเก้าอาจจะเป็นรหัสอะไรเดี๋ยวจำไว้กัน
ต้องต้องอ่าโอเคหนึ่งเก้าแปดเก้า อาจจะต้องไปใส่
ก็คงมีแค่สี่ตัว
อืม
คงไม่มีเยอะกว่าสี่ตัว
เดี๋ยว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 ไปแล้วไปแล้วโอเคเฮ้ยไปเห็นกูแล้ว เอาเปิด ไปแล้ว
ไปไม่ได้นี่ไปไม่ได้หรอก
ขึ้น ไม่น่าใช่อ่ะแล้วกู ฮะนี่เหรอ
มันจะมามันอยู่ไหนอะผีอะอยู่ไหนหาผีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีไม่เคย น่าจะไปแล้วบ้าง หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแปดเก้า
คืออะไรอ่ะตู้เซฟหรือตู้ไมโครเวฟวะเนี่ย ขี้อะไร
เฮ้ยตัวไมโครเวฟนี่หว่า
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวนะ
แล้วก็
ครีมตัดอะไรอ่ะ
อ่าในห้องใต้ห้องห้องใต้ดินห้องใต้ดินในตัวที่ว่าเป็นบังเกอร์นั่นน่ะข้างล่างอ่ะ
เอ่ อ ต้องกลับไปเหรอ
ไม่เอาวิ่งตัดลงนั่นน่ะเดี๋ยวเราเราวิ่งวิ่งแล้วเนี่ยขวาแล้วเข้าไปเลย
วิ่งวิ่งไป เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ใจต้องใจเย็นๆคือไม่อยากเสียเวลาถ้าตายแล้วมันอาจจะนี่เลยตายเลย ให้มันให้มันไปก่อน Yeah bitch ไปเร็ว
ซ้ายซ้ายอีกนั่นแหละเนี่ยเนี่ย
อ๋อโซ่ตัดโซ่ โอ เคตัดเร็ว เออผมตัดนี้เลย ชั้นใต้ดินทางอะไรวะเนี่ยหลุมหลบภัยอะไรประมาณนี้กว้างมากโอ้โหและอ๋อ ออกอย่างนี้จัดไป
ไม่ทำไมบันไดมันขั้นเยอะอย่างนั้นวะ
<laughs> อ่าโผล่มาที่ไหนยังไม่จบยังไม่จบ ห้องอะไรอยู่วะเนี่ยเฮ้ย
ไม่มองพื้นด้วย
มันโล่งอ่ะนี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยเออ
ส่วนหลังบ้านนะหรือเหมือนมันเหมือนสุสานอ่ะ
หลุมเออมันเหมือนหลุมศพเดี๋ยวทำไมมาโผล่ตรงนี้อ่ะมันมาโผล่ได้ไงโอ้โหสุสานที่ผมเลยครับ
หิน
เชี่ยอยู่ไหน เดี๋ยว มีแต่เสียงหัวเราะนะครับ
เทียนตรงนี้ ไม่ดูตรงเทียนว่าเทียนไม่รู้อ่าเนี่ย
ต้องหา อะไรมาใส่ตรงนี้
ไปเครื่องรางเครื่องรางมาใส่ ไปตามเทียนดีกว่าปะเทียนดูเหมือนจะมีอะไร
อืม เอ้า
อ๋อยังไม่ต้องการอุ๊ยมันอยู่ไหนล่ะ
ไอ้ แล้วมึงมาได้ยังไง เอ่อ อืมครับซาวแบบเรามาก ยังไม่ต้องการตอนนี้แล้วมันจะไปทำอะไรไอเทียนเนี่ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังไม่ต้องใช้ หนีก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอ้เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอเครื่องรางเจอเครื่องรางไปเร็วไปเร็ว
วิ่งก่อนเอาวิ่ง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 
เอาเครื่องรางไปใส่ตรงนั้นนะครับเพื่อเปิดประตูนะครับ
ใส่มันจะเข้าได้เลยวะเหี้ยเผลอๆไม่ต้องวิ่งวนสักรอบก่อน
เร็ว
วิ่งวนวิ่งวนก่อนวิ่งวนก่อน
เร็ว เร็ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันจะมันเข้ามาดิ
เอา
ไอ้เหี้ยยังไงดีล่ะ
ค้อน เอามาทำอะไรค้อน
วิ่งออกก่อน
เดี๋ยวนะ ค้อนเอามาตีอะไรอ่ะ
เหี้ยเลือดจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเทียนเทียนทำอะไร
อ่า
ก็ใช้ไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะต้องไปอ่านกระดาษอันนั้นแหละแต่ว่า
เออแต่ต้องทำให้นี่มันหลุด
ต้องกระดาษนั้นให้หลุดก่อนอ่ะ
เออให้นี่มันหยุดล่าแล้วก่อน ต้องย้ายมันอยู่ในสายตา เอ๊ะ
อืมเหี้ยมันเห็นอ่ะ
มึงอยากจะเอาก็เอา เห็นนิดเดียวก็คือ
นั่นแหละเมื่อกี้มันเห็นแบบ
ไม่ง่ายอะไม่ง่ายต้องมาเสียเวลาไล่วิ่งวิ่งไล่จับกับมันอยู่
ลองวิ่งเข้าไปกดน้องก่อนเผื่อมันหยุดเวลาให้
What
เนี่ยเผื่อมันหยุดเกม เหมือนมีบางอย่างในอ๋อต้องไปหาสัญลักษณ์นี้ไปไป
ออกเลยโอ้ โอเคอย่างนั้นมันรีเลือดให้เราอยู่ สัญลักษณ์ตะกี้นี้นะ
เออ
ได้แล้วเอา
ไม่ใช่ผิดผิดเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะถ่ายเกมถ่ายเกม
อ๋อตรงนี้หลุมศพโอเคได้อยู่เฮ้ยตะกี้มันเหมือนมันมีอะไรให้ให้ให้กดอ่ะจริงๆเดี๋ยวนะ
อ๋อ ใช่เหรอตรงนั้นเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ
คือเราต้องอาจจะลองหากันเลยก็ได้
อ่ามันมามันมันนี่เนี่ย
อยู่ตรงนี้จริงเอออาจจะเป็นตรงนี้จริงก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เอ้าอ๋อเอ้ามันเริ่มต่อเนื่องเหรอ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยววิ่งวิ่งหาอะไรงั้น แต่จำได้มันอยู่อีกที่หนึ่งไม่ใช่ตรงนั้นแน่นอน
ไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่จริงๆแล้วเทียนมันทำอะไร
เอ่อมันอยู่เออเทียนน่าจะใช้หลังจากนั้นแหละแต่ว่าเราต้องหาอะไรที่มันอยู่ในหลุมศพก่อนใช่อ๋อหรือว่ามันมันอยู่ตรงข้างๆฝาผนังเออ
ฮะ
ไอตรงที่มันเป็นหลุมศพตรงฝาผนังไงเห็นป่ะมันจะมีแบบเหมือนเป็นติดป้ายระลึกไว้อะ
อ๋อไอแถวนั้นเหรอ
อาจจะไม่ใช่ใน
เออเดี๋ยวไปดู เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
ตอบ ตอบเร็ว โอเค
ดูดิ
มันหยุดเลย
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเครื่องราง Book Shadow
บุ๊ก แล้วต้องเอาไปกลับไปที่เดิมเหรอ
เอาไว้ไหนก็อาจจะต้องทำพิธีอ่ะแต่ว่า เอาไว้ไหนอ่ะ
นะแล้วเทียนใช้ได้ยัง
เก็บเทียนได้ยัง
ยังไม่ โอ้แสดงว่ามันยังไม่จบมันต้อง
เฮ้ยตรงกลางว่าเห็นมันแดงๆอะไรนะวิ่งไปดิเข้าไปตรงกลางอ่ะอาจจะแบบ
จุดทำพิธี
ต้องวิ่งเก็บเทียน
มันบอกแค่ book book shadow แค่นั้นอะไม่ได้บอกว่าต้องทำไปที่ไหนทำอะไร
เฮ้ยน่าจะต้องตรงหลุมศพหรือมั้งเงี้ยลองดูหลุมศพว่างๆอ่ะเออว่าง
แถวแถวหลุมศพนะ เฮ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้ ไอ้ห่า แล้วไงอะ
ๆต้องเก็บเทียนต้องเก็บเทียนแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อเก็บเทียนอ๋อ อืมโอเคเทียนได้ใช้งานต้อง โหเก็บทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้องเอาเทียนไปวางไว้ตรงไอ้ผ้าแฉกอ่ะน่าจะใช่
โอ้ทำพิธีซาตานนะครับ อยากจะบอกว่าพล็อตเรื่องของเกมนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับหนังนะครับไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้น ยังไงครับ
ต้องวางที่จุดของอ่ะห้าอันอ่ะ
ห้า ห้าอัน
คนห้าแฉก
โอเค
หกหรือห้าห้าหรือหกวะห้า
ห้าแฉกหนึ่งสองสามอีกสามเป็นห้าแฉก อย่างก็ต้องมาสิ <laughs> ก็ต้องมาทน ฟังมันไล่เนี่ยเอ้ยคือซาวมันจะทำให้รู้สึก ตื่นเต้นไหมมันก็ไม่อะมันแบบ
เหมือนพวกแบบ
เอาซาวออกไปเถอะ
เพลงเหี้ยแปลกๆ
เอาซาวออกไป
เทคโน
ไอ้คือซาวมันดังด้วย
ใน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 หนังมันก็ไม่มี sound แบบนี้นะเวลามันไล่ล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยมีที่ใช่ก็มีแค่เสียงหัวเราะของมันแค่นั้นแหละที่เหลืออะไรก็ไม่รู้ อืมอ่ะ what
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
กูยังไม่ทันเห็นตัวเลยมึงแทงกูแล้วอีบ้าอีผี เอาเร็ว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 เอาดิโอ้ย ลุ้นลุ้นคือกลัวตายแล้วมันต้องเริ่มใหม่อะเสียเวลาอีกนะน่าจะเดียว
แต่ดูจากเกมเนี้ยคือตายก็ไม่มีผลคือตายมันก็กลับมาเดินแล้วใส่ต่อ
<laughs>
ไม่มีปัญหาเลย
เออ มาอันสุดท้ายครับจะได้จบจบสักที อืมคือซาวมันก็จะตัดก็ตัดไปงี้เลยแบบดื้อๆเลย <laughs> พอบนหัวเราเสร็จปุ๊บซาวก็ ดึงขึ้นมา แบบดื้อๆนะ อ้าวจบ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  หมดยัง
ต้องไปตรงหนังสือหรือเปล่าหรือ
หรือว่ามันยัง
ล่อมันไปอ่ะล่อไปกลางวงเหรอ
อ๋ออะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยต้องให้มันมากลางวงนี้ด้วย
อ๋อได้แล้ว เย้ จงมอดไหม้ไป่ซะอีชักกี้
นี
เอ้ย ล้างคำสาป
ดูไม่ดูไม่เจ็บปวดเหี้ย
ดูมึงนิ่งมาก
ดูเหมือนไปยืนเต้น
<laughs> ดูแบบโยกเยกโยกเยกอะไรเงี้ย แล้วก็จบเลย อืม ครับ Chucky The Crush Doll นะครับ เปลี่ยนชื่อเลย นั่นคือ sound เพลงมันอะ มันเหมือนมันมัน boost มาจนเสียงแตกพร่ามัวจนฟังไม่รู้เรื่องอะคือไม่รู้ว่ามันตั้งใจหรือเปล่า โอ้โห คือแอปเนอร์นี่เขาน่าจะทำคนเดียวเลยมั้งเนี่ย ชื่อเขาหมดเลย แอนิเมชัน ทรี ดี Designer คนเดียวเลย โอ้โห แล้วคือคัดไอแบบเครดิตแบบแหลกๆด้วยนะ Thanks for playing ครับ ไม่เป็นไร
น่าจะเป็นเครดิตที่ render มาก่อนแบบตัดแล้วมาทำ
<laughs> น่าเกลียดที่ไอ sound ที่มันมาใช้เนี่ยคือมันแบบมันดังจนไม่รู้จะดังยังไงจนมันแตกพร่า ไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจหรือเปล่า แต่คือมันฟังแล้วมันดูไม่ได้แบบน่ากลัวหรือหลอนอะไรมันนะ มันก็อ่ะโอเคครับผมก็จบไปสำหรับเกมเอ่อ Chucky the Killer Doll นะครับผมก็คุณสามีนั้นฝากมาฝากได้เลยครับ
ก็ปรับลำโพงให้เบาๆครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยว
<laughs>
มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะ ระเบิด นั่นแหละที่ลำโพงพังก็ไม่ใช่ว่าที่เกมเกมทั้งนั้นเกม
นะ อืม ลำโพงแม่งจะแตกอยู่แล้ว ถ้าไม่เราถ้าไม่เบาเสียงอ่ะ ถ้าเพิ่มเสียงจนเต็มอ่ะ ผมว่าไม่รอดลำโพงก็น่าจะเจ๊งไปอีกตัวนะครับผมก็ใครมีความคิดเห็นนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับผมใครที่ชื่นชอบเรามาเล่นเกมนี้ก็กดไลค์เข้ามาเยอะนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมทางช่อง Game Review Thailand ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมใครที่อยากจะสมัครสมาชิกเพื่อเป็น ให้เราดำเนินต่อไปนะครับผมเป็นการบริจาคนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ ต่อยอดนะครับจะได้มีแรงในการกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รีบกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคผมเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรจะน่ากลัวแล้วรอขนาดไหนต้องรอติดตามผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ